โอ้โหขึ้นจะ น้ำเด้อตัวนี้นะ อืม NK Fishing Thailand สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนานา ที่รักการตกปลาทุกๆท่านครับ วันนี้ครับ ว่างครับว่าพาทุกท่านครับมาออกทริปครับออกทริปตกปลาครับ แต่ช่วงนี้นะครับนานาครับโหเป็นฤดูของหน้าฝนนะครับ ฝนตกครับฝนตก เออบรรยากาศค่อนข้างที่จะตกแทบทุกวันครับ ไม่รู้ว่าแถวแถวบ้านแถวแถวน้า หมายแถวแถวน้าเป็นยังไงบ้างครับแต่ที่ที่เนี่ยที่ลำพูนโอ้โหมืดครึ้มมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วหาหมายตกยากมาก เออเราความจริงอ่ะผมตั้งใจนะที่จะ ที่จะ ที่จะเลือกดูหมายธรรมชาติพาไปชมหมายธรรมชาติบ้างแต่ว่าพอพอดีอากาศครับอากาศมันไม่เป็นใจครับอากาศดูแลสภาพอากาศมันไม่เป็นใจไหนจะเสี่ยงพายุฝนไหนจะ เรื่องของปลาอีกปลาก็ไม่ค่อยดีครับพายุฝนเข้าเดี๋ยวก็เสี่ยง เออไม่สบายอีกเนาะเราก็เลยเลือกที่จะหาบ่อเหมาใกล้ๆบ้านแล้วก็ตอนนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนไกลครับคงวนเวียนอยู่แถว บ่อเหมาแถวๆบ้านครับก็วันนี้เช่นเคยครับพามาบ่อบ้านเบ็ดอีกครั้งครับหลังจากที่ไม่ได้มาก็ประมาณน่าจะประมาณราวๆหนึ่งอาทิตย์นะฮะก็วันนี้มาเก็บตกนะเก็บตกเก็บตกปลาน้ำเป็นเป็นปลาน้ำสองครับเมื่อวานเก็บตกไปครั้งหนึ่งครับก็โอ้โห เพื่อนๆได้กันเยอะมากเมื่อวานนะเป็นปลาน้ำหัวพอดีไม่ว่างครับเมื่อวานติดติดติดงานเนาะก็วันนี้ก็มีโอกาสพาทุกท่านมา เที่ยวครับมาเที่ยวมาชมบ่อบ้านเบ็ดลำพูนอีกครั้งครับเพราะว่าตอนนี้เขาถือว่าเป็นบ่อเหมาที่หมายฮอตมากครับตอนนี้ก็เรามาชมบรรยากาศวันนี้ครับตอนนี้หกโมงกว่าใกล้จะเจ็ดโมงครับฝนตกครับเพื่อนๆฝนตกมาชมบรรยากาศครับ ครับ บรรยากาศครับผม นะครับเพื่อนๆน้าๆก็ทยอยมากันแล้วครับตอนนี้ครับมีน่าจะมีสิบกว่าคนแล้วครับตอนนี้ บ่อเหมาครับบ่อเหมาที่เคยพามาบ่อยๆนะครับ ก็วันนี้ครับไม่มีไม่ไม่ไม่มีหมายครับไม่มีหมายก็เลยเลือกที่จะ มาพามาบ้านเบ็ดอีกครั้งครับโอเคครับผม นี่ครับ เรานั่งตรงนี้ครับวันนี้เรานั่งตรงนี้ครับเรานั่งตรงนี้ซึ่งมองนี่เราไม่ค่อยได้นั่งครับวันนี้เปลี่ยนมุมมองครับ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้าใกล้ๆตกมาชมพร้อมๆกันครับผม ลงเบ็ดครับลงเบ็ดแล้วครับเพื่อนๆ ลงเบ็ดครับ โจโลมาก็ติดละ กองครับต้องกองกองไปก่อน เขาพ่อเขาจะสงสัยว่าตกลอยกันเดิมเนี่ยเดี๋ยวนะ
ตอนผมมาตัวแรกผมก็เป็นแสนแล้ว ผมตกลอยติ๊ก
แม่มันตื้นเกิน ฮะ เอาเชากินได้เลยเชากินแล้ว มาเชากิน เอาน้องข้างๆได้ดาดเลยได้เฉยเลย โอ้ยขนาดเลยปลาเชาอะ ใจเย็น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  ปลาเฉาครับเพื่อนๆ โอ้โห แป๊บเดียวครับเยอะเลยครับโอ้โหดุดันจริงๆครับ ปลานี่ เรียบร้อยครับผมตัวแรกของบ่อขึ้นแล้วครับ
ไม้แรกโดนเลย
โอ้โห ปลาเฉา
ปลาเฉาครับ
เออปลาเฉา เออปลานี่มันบ่น่าเชื่อแต่มันใหญ่มามันแข็งแรงขนาดแต่ ถ้าแล้วบอผู้ผู้กำกับอะได้ผู้กำกับเหมือนมันจะบ่แข็งแรงนะปลาเนี่ย
โอ้ย เลยฮะ อย่าไปไกล
นะครับปลาเฉาขึ้นแล้วนะครับตัวแรกครับผม อ่ะพอละ เอาบีบลงไปละ อ่ะ โอเค อ่ะ เอายังมาเลย โอเคครับน้องเขาได้ไปแล้วครับหนึ่งตัวครับปลาเฉา แปดโมงจะครึ่งแล้วครับ เริ่มมีเม็ดครับตอนนี้ครับแต่อากาศก็อ้าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว เอาตายแล้วตายแล้วโอ้ตายแล้ว ปลาเฉา
ยี่โสแก่
ฮะเอออีโซน้อยแต่เอออีโซแต่ว่ามีอีโซปอกนี่ เออนี่เราอีโซกินแล้วนี่ โอ้ดอยโดนมือมือหนึ่งเฟิร์สซ่อมเว้ย
ไม่บอฟาด
เออมือหนึ่งบอฟเฟิร์สกันนะมันเนี่ยน่ะนี่เอาไปส่งมือหนึ่งบอฟเฟิร์สมาเนี่ย เออ ตายแล้วบอกเฮ้ย สังเกตดูนะเดี๋ยวที่กินก้อนเนี่ยใกล้ๆทั้งนั้นอ่ะ <laughs> เออ ไกลทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ ไกลๆเงียบ อืมตามมันแล้ว ตามมันแล้ว นี่ มันมานะวะมันต่ำไหนบะต่ำมีนท่องช่างหรือเปล่าวะ ฮะ
โอ้โหต่ำพุ่นอ่ะ
ฮะ
ปลายพุ่นแล้ว
มันก็มันบอกเขาลึกเขาลึกสักกำเลยนะ มันต่ำนี่มันน่าจะเขาลึกนะฮะต่ำปลายพวกน่ะ กลัวต่ำเนี่ยด้านในเนี่ย มันเริ่มมาโดนอ่ะ
ต่ำกลางน้ำก็โอ้โห
กลางกลางง่ายใช่มันต่ำกลางนั่นน่ะแต่ว่ามันจะต่ำไหนต่ำ สายลุงหรือว่าต่ำสายนอนเนี่ยกะ แต่ผมว่า ต่ำสายเนี่ยสายนสายนอนเนี่ย
ใกล้ๆเด่นหัว
ไปมาดูกะ
มาดูให้หนึ่ง
โอ้ยตกมดดอก อืมทำมันแล้ว โอ้ตะเพียนเนี่ยนอนเนี่ย
โดนจนได้
มาครับตัวแรกครับกินครับตัวนี้ครับกินครับ กินเลยครับอืม มาแล้วครับกินครับตอนนี้ครับมา ออกงี้ครับอย่างนี้ครับ นี่ครับมันกินมันต้องอย่างนี้ครับ กินมันต้องอย่างนี้ครับ โอเคครับผม นี่ครับกินมันต้องอย่างนี้ครับ ลงไปหนุนหนุนต่อครับ โอ้โห ปลาในครับ โอเคครับผม สวายใหญ่สงวนจะได้รางวัล
เราได้กินเบียร์ฟรี
อืม อืมทำ บัตตัน โดนโอ้โหบัดโดนว่ะ
เอาสวายเอามาเนอะเอามาอย่างนะ
ครับ โอ้โหยา โอ้โหถ้ากินมาโอ้ โหยา โอ้โหถ้ากินมาโอ้ โตงี้ ป้าทุ่มเพื่อน ดูกินมันโอ้ผ้าตัวนี้โตแล้วนะเพื่อน โอ้ไม่น่าพลาดเลยตัวเนี้ยยังใหญ่ครับ ป้าโต
สีทองพร้อมอ่ะ
ก็ โอ้โตขนาดเลยตัวเนี้ย โอ้ทำ อืม
แกจะใครฟักไหมแดดออกเลย
ก็นั่นน่ะกี้แดดมากำจี้ขึ้นจะ โดนครับโดน
ตักได้ได้หรอ
โดนครับ ตักบัดได้เฮ้ย ตักบัดได้เฮ้ย ตอกงาม
เกินเด้อการตักนะ
ขวาเนี่ยน้องขวาตวงเนอะ อดเอา อดเอาป่ายังอดเอาตอกงามเกิน ก่อนนั้นน่ะ ก่อนนั้นน่ะแต่เข้าปากนะดะอีละอีละพให้ปันนะ ให้ปันในนะ อดเอากำเดียวอดเอา กำเดียว เออป่านในน้อย อดเอา อดเอากำเดียว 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 อดเอาอย่างมือหนึ่งฟื้นนะกำเดียว อดเอากำเดียว โอ้โตแหงดีเว้ยตัวเนี้ยไม่อย่างนะมันใจปันในก็ว่า เอ้ยตัวน้อยเดียว ว่าปลาอย่างสำเลืองหอกาปลาเข้าปลาผมจะหาเอานะ โอ้ยตายเลยเว้ย เอาอะไรปลาเฉาเลยเหรอ ครับเพื่อนครับตัวที่สองครับโอ้โห เราจะได้มาแต่ละตัวครับเพื่อน ยากเย็นแสนเข็ญครับ มาครับตัวนี้ครับตอกอย่างสวยครับโอ้กินอย่างนี้สิครับ โอ เคครับ โอ้โหติดปลายปากนิดเดียวครับ เกือบไปแล้ว โอเคครับผม มีดมาแล้วมีดมาแล้ว มีดมาแล้ว ไม่ได้ทุนแล้ว โอ้ เดียวิท ตามนี่ว่า
ไหวละ
อืม
อืมแน่นอนเจ๊
อือ อือ อืม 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 โอ้โหปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับปลาไนท้องไหม โอ้โห ใหญ่ไหม ในทองสีทองทองไว้ สีทองทองไว้ สีทองทองไว้ สีทองทองไว้สีทองแล้ว ไอ้ไอ้ อือหือ สีทองแล้ว สีทองแล้วนั่น นั่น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 โอ้ตัวนี้ลงไว้สวบอะ วักใส่เข้ามาเลย โอ้วันนี้น้ำปลากินยากเว้ย วักเลย วักแม่งเลยเข้าโก้นเข้าโก้นเลย โอ้ตายแล้วเว้ย ปลากินยากครับวันนี้เพื่อนๆ ปลาอะไรไม่รู้ครับแต่รู้ว่าเกี่ยวมาแล้ว ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับ ไม่ได้ตัวใหญ่นะ เพียงแค่มันเกี่ยวเฉยๆ อืม เออ อืมมา เกี่ยวเฉยๆเห็นละเกี่ยวท้องมาปลาใน ปลาในปลาใน มันก็เป็น โอ้ โอเคครับผม เรียบร้อย เออ
ก็เป็นปลาในแต่มัน
มันก็เป็นปลาในแต่มันเขี้ยวจริงๆโอ้ เข้าไหนเนี่ยตัวเนี้ย เข้าตัวไหนเนี่ย โอ้เข้าปากนี่นี่เหรอ ในปากเลยเออ โอ้โหเพื่อนๆเขาเข้าปากเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเข้าท้องนะอีกขอหนึ่งมันถ้าจะไปเกี่ยวตรงท้องครับเราเลยนึกว่าเกี่ยวท้องนี่ครับเข้าปากนะครับตัวนี้ครับ โอเคครับผม บ่ายโมงสี่สิบหกนาที มาลุยกันต่อ หลังจากที่ออกไปธุระ <laughs> มาแป๊บหนึ่ง หลังที่ออกหลังจากที่ออกไปธุระมาแป๊บหนึ่ง อื้อหือปลาตะเพียน โอ้ตะเพียนกวนนะ
ฟังไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเริ่ม
น้ำเด้อตัวนี้นะ โอ้โดนครับเพื่อนโดนครับ อือโดนครับ อืมเพื่อนโดนครับ
โอ้โหดูปลาผมเหนียวดู
โอ้โห โดนครับ ตอกสวยสวยครับอือโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไปไหนไหนบุญนะ ฮะ
อุ้ยสีทอง
ฮะ ยังไปไหนบุญนะ
สวยเลยสีทอง
ฮะ โอ้ ไปไหนบุญนะ โอ้ยังมาแข่งแรงแต่ว่า ฮะ โอ้ โอ้เอาอย่างนะโตจังงามนะอย่าบอกว่าวักนะ ใหญ่กะ
ใช่ไหม
ฮะ ใหญ่กะ
เลยจ้ะ
โอ้ยโอ้ยใหญ่กะ หืม ใหญ่ โอ้วักไซ ตายแล้วปึ้งอ่ะ เอ้ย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  โอ้โห ตัวนี้วักไซของแท้ ฮะ อย่างวะตกตกจัดงามปะไหน ไหนสีทอง โอ้ยย่า มาแล้ว ปลานายทองอีกหนึ่งตัว มาจากไหน ตอกจัดงาม ยังวักอยู่ โอเคครับเพื่อนสีทองสีทองนี่ครับตัวนี้สีทองครับเพื่อนอืม โอเคครับสวยสดงดงามครับผม ครับน้องๆครับโดนยี่สกครับผม
ลงไปลงไปโอ้ยขอโทษครับ
นี่น่าจะยี่สกไหมครับอือ กินข้างในเลยครับ โอ้กินข้างในแล้วครับ โอ้โหครับครับครับคำซ้ายคำซ้ายโอ้โหหวานยืนนะไม่ไปหวานยืนนะไอ้เออ ว่าอยู่ตรงบนนี่เต้หวานด้วยได้วะกดไปเออกดขันไว้เออ โอ้อะไรครับตัวอะไรครับ โอ้ยสกใหญ่ครับอืม
ตกใหญ่
หวานแล้วโดนพุ่ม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 เมื่อกี้นะ
โอ้ย
โอ้ยสกใหญ่ครับ ครับ โลละสี่สิบขายไหมครับ <laughs> ใครใครตัวนี้ใครตัวนี้ใคร ค่าขายโลคือสี่คือโลสี่สิบห้าอ่ะ ไข่โลสี่สิบห้าโอ้ไข่ไข่ตัวนี้ไข่ โอ้ เนี่ยที่มันต้ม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 นี่กี้น่ะนะตัวเนี้ยเนี่ย อ๋อ ซื้อกับซื้อกับใครกิโลซาวอ่ะ โอ้โห มีโซครับมีโซครับโอ้โหไข่เต็มท้องครับตัวนี้ครับ โอ้ยไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วครับอือ โอ้ โอ้ยตัวนี้ครับไข่เต็มท้องครับอือ โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยครับผม ครับเพื่อนๆครับตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วครับโอ้โหไวมาก ลม พระอาทิตย์ตกตรงหน้า ไม่เห็นทุนเลยครับ บรรยากาศครับ ลมแรงมาก ลมโคตรแรงเลยครับ ลมยังกับทะเลครับ ลมยังกับอ่างอ่ะ เนาะ เอ๊ ต่อไปทำยังไงดี แผนไหนดี หรือว่าจะไปตีสวายเล่น <laughs> หรือว่าจะหรือว่าจะขยับเข้ามาใกล้ ฮะ สี่โมงนะครับไม่ทำยังไงดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางแผนใหม่ ตกไกลก็ไม่เห็นเลยทุ่นอ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยว ลุ้นกันต่อ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ถึงเวลาหกโมงแล้วครับหมดเวลาแห่งความสนุกครับมาชมผลงานครับวันนี้ครับโอ้โหบรรยากาศยามเย็นครับ โอ้โห บ่อบ้านเบ็ดฟิชชิ่งครับ อันนั้นก็มาครับ โอ้วันนี้ เหนื่อยเหลือเกิน โอเคครับผมอืม ได้ ขวานปุ้มปุ้ยครับ สี่โต โอเคครับได้สีทองมาตัวหนึ่ง โอเคครับผม ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะของคลิปเหมือนเดิมครับวันนี้นะครับบ่อว่านเบ็ดลำพูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เป็นวันเก็บตกนะครับการเก็บตกปลาน้ำสองนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับสภาพอากาศช่วงนี้มัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ ก็ฝนตกฝนตกอากาศมืดครึ้มครับถ้าสมมุติว่า แดดออกนะครับโอ้โหรับรองครับบ่อนี้สนุกแน่นอนครับเพราะว่าปลารู้สึกว่าค้างเยอะมากครับตอนนี้ คือมันมันเหมือน มันเหมือน ปลามันจะกินเหยื่อมันต้องใช้ออกซิเจนฮะแล้วในน้ำอ่ะมันไม่มีออกซิเจนอ่ะฟ้ามันปิดเนาะฟ้ามันปิดฟ้ามันมืดครึ้มฮะปลามันไม่ active ต่อเหยื่อครับมันก็ทำให้มัน มันมาพัวพันบ้างมันไม่ค่อยกินบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้ก็พลาดไปหลายตัวครับพอดีมัน มันมันเหมือนมาพัวพันมากกว่ากินครับ มันก็ได้กินบ้างนะ แล้วก็ได้เกี่ยวบ้างเนาะ ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็วันนี้ก็ถามว่าช่วงนี้นะครับ ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันครับกับการตกปลานะก็เพราะว่าอากาศนะไม่ใช่อะไรครับปลามันไม่ค่อยกินนะเพราะอากาศครับ แต่ถ้าสมมติว่าแดดออกนะพ้นช่วงมรสุมไปนะ ผมก็ ผมคิดว่า มันต้องกินแน่นอนครับบ่อนี้โอ้โหปลาค้างเยอะมากครับปลาในปลายี่สกอะมันเพราะว่ามัน มัน มันเนี่ยแหละอากาศเนี่ยมีปัจจัยเป็นปัจจัยอะสำคัญมากครับต่อการกินของเหยื่อครับอากาศถ้าแดดจัดๆตั้งแต่เช้าเนี่ยโอ้โหผมว่ารับรองวันนั้นมันแน่นอนครับ ก็ช่วงนี้ครับก็มันเป็นช่วงพายุฝนเนาะพายุฝนผมก็ ความจริงอ่ะอยากจะไปหมายธรรมชาติบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปสัมผัสธรรมชาติบ้าง แต่พอดี รอให้มันผ่านช่วงช่วงพายุไปก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้พายุโอ้โหเดี๋ยวเราไปเราไปไปอ่างเก็บน้ำเนี่ยไปเราเข้าไปในป่าในเขาอ่ะ เราจะเจอกับพายุอ่ะโอ้โหอย่างนั้นนะมันจะลำบากแล้วบางทีรถก็ติดลมติดอะไร แล้วก็ไปเจอพายุฟ้าฝนเนี่ยไม่เป็นใจอ่ะเดี๋ยวจะมาไม่สบายเอานะครับ เดี๋ยวรออากาศดีๆนะอากาศดีๆ ได้เวลาอากาศดีๆเดี๋ยวผมสัญญาครับ ผมพาไปแน่นอนครับ อ่างเก็บน้ำธรรมชาติครับหมายธรรมชาติครับที่ที่น่าสนใจครับ ก็รอติดตามชมได้เลยครับ ก็วันนี้ครับ ก็ NK Fishing Thailand นะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ ก็ใครที่ ชอบนะครับ ก็ กดไลค์กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อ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 ไปด้วยนะครับ ก็แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ กระดิ่งก็จะได้แจ้งเตือนครับ ก็เวลาเราลงคลิปใหม่นะครับ ก็วันนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามผมมาถึงถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็วันนี้วันนี้ครับ คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าครับ ไปที่ไหนเจอกันเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ ก็ติดตามชมด้วยนะครับ ครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย
NK Fishing Thailand.